สวัสดีครับ ผมเอก Thailand Q นะครับ สืบเนื่องจากที่สอนไปนะครับ วันนี้ผมคิดว่าเราน่าจะมี การยกตัวอย่างครับ การเล่นนะ ผมก็เลยลง scramble ไปในเพจนะครับ ลองจำบิดไป 10 รูปครับ รูปละ7 scramble นะครับ คือการเล่นปิดตาเนี่ย มันต้อง มี scramble ครับ เพื่อพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ สมมติถ้าเราเล่นถูกเนี่ยมันก็จบไปเนาะ แต่ถ้าเราเล่นผิดเนี่ย เราสามารถกลับมา scramble เราเล่นใหม่ แล้วหาจุดบกพร่องว่า ผิดตรงไหน โอเคนะครับ อันนี้ scramble แรกนะครับ เป็น scramble 1นะครับ ทับ1นะครับ แล้วก็ scramble ตามรูปเนี่ย ตาม scramble ตามรูปนะครับปุ๊บ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่ควรมีเลยคือสมุด1เล่มครับ จดละเอียดครับ การเล่นรูปปิดตาเนี่ย ถ้าเรายิ่งจดเยอะมีระเบียบมากๆเนี่ย เราจะเป็นเร็วครับ จดตั้งแต่อย่างแรกครับ คือเมื่อกี้เรา scramble 1นะครับ1/1นะ นี่นะครับ ต่อไปพอเราได้ scramble มาแล้ว เราก็จะ เล่น เหลือง แดงนะครับ ก็มาดูเลย ก็มองครับมันมีอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้นะสีอันนี้จับมีสีอันนี้นะ เราจะเล่นเป็น4ไม่มี4 3ทวนก็ได้3ทวน แล้วเหลืออันนี้ มาเล่น A หมุน A มาแล้วก็เล่น คู่ขวาคู่ซ้ายก็ได้ครับ มันง่ายไปผมเล่นแบบ ยากก็ได้ ยากก็คือผมมองอันนี้เป็นท่อนขวา นะครับ ผมมองอันนี้อันนี้เป็นท่อนขวาเสร็จไป2แล้วนะ อันนี้เหลืออีก3อันนี้เลข2นะครับ แต่ว่า3อันเนี้ย ฝั่งนี้มันเป็นแบบนี้ มันไม่เข้าสูตร ผมก็จะมาเล่นท่อนขวา หมุนดี แล้วก็ เล่นนี้ดีกว่า นี่ หมุนดีแล้วก็เล่น3 3ตัวนี้นะ1ทวนนะครับ1ทวนนะ ดูจากรูปนะ พอหมุนนี้ มันก็จะพลิกไปนี้เหลือจะมีฝั่งนี้ หมุนนี้พลิกไปนี้น้ำเขียวขึ้น ส้มแล้วขาวอยู่ฝั่งนี้ หมุนนี้น้ำเงินมานี่แล้วขาวอยู่ฝั่งนี้แทนครับ ก็เป็น1ทวน แล้วก็ เหลือ3แยก สรุปเป็นท่อนขวา ดี 1 1ทวน 3แยกนะครับ ก็จดไว้ ช่อนขวา D 1ทวน D 3แยก จดเลยครับ 2การพลิกมุมพลิกแบบไหน แล้วก็พอมาเป็นการย้ายมุม การย้ายมุมก็เป็น7 7อยู่นี่7เป็น6 7 6 3พอ3เสร็จมันเป็นชิ้นนี้ชิ้นนี้จบ4เนาะ ก็ต้องมายืมและยืม1 2 1 5กับ8ถูกอยู่แล้วก็สรุปเป็น7 6 3จบต้องยืม1 2 1 7 6 3 1 2 1มันเล่นแค่5ชิ้นอีก2ชิ้นเกิดอะไรขึ้นถูกอยู่แล้วก็ไม่ต้องย้ายอะไรก็จดครับ7 6 3 1 3ขีดก็คือเลข4นะจบอยู่แล้วก็ต้องมายืม1 1โดนยืมวงกลมไว้2 1คืน1 5กับ8ถูกอยู่แล้ว ทีนี้ การเล่นปิดตาเนี่ย ถ้าสนใจที่ผมคิดนะมันคำนวณได้ ว่าการย้าย มุมเนี่ยมี8ชิ้น มี8ชิ้นก็ ดังนี้ครับคำนวณเลยนะ6 6คืออะไร6คือ1 2 3 4 5 6นับหมดทุกตัวเลย1 2 3 4 5 6 6นะลบ1คือมีการยืม1ครั้งนะไม่ใช่ยืมเลข1นะยืม1ครั้งก็คือมีการยืม1ครั้งเลข1มา1ครั้ง เนี่ยเป็นเลข ชุดเนี้ยก็คือ1ครั้ง6ลบ1บวก2 2คือ5กับ8ที่ถูกอยู่แล้วสี่เหลี่ยมนะแล้วก็บวก1 1ก็คือเลข4ต้องบวกทุกครั้ง1คือเลข4เลข4เนี่ย ก็คือเป็นอีก1ชิ้นพอ6ลบ1เหลือ5บวก2บวก1เท่ากับ8ถ้ามันครบ8อ่ะ แปลว่าเรา ย้าย ครบแล้วครับ การย้ายครั้งนี้6ชิ้น เนี่ยไม่มี parity นะ การมองขอบก็ปกติ ต่อไป อย่าลืมนะครับเหลืองแดงนี่สำคัญมากห้ามมั่ว ก็มาดู ไปแล้วกัน V อันนี้ U เนี่ยเรามองอยู่ก็คือ D V D F H X X แล้วมันจบครับในชิ้นในชิ้นจบชิ้นในชิ้น K ก็เป็น V D F H X K จบ K ไว้นะ จบ K กับจบ U ไม่เหมือนกันนะ จบ U คือตำแหน่ง U ก็ได้ขาว แดงถือตำแหน่ง U แต่ถ้าจบ K เนี่ยแปลว่า แดงมันตก มาครับขึ้นสลับกัน ต้องคลิกนะ การจบ K เนี่ยแปลว่า ต้องมีรูปต้องมีเม็ดใดเม็ดหนึ่งอะสลับแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อถ้าเราเล่นครบ12ชิ้นแล้วเนี่ยแล้วจบ K เนี่ย แปลว่าต้องมีชิ้นหนึ่งพลิกซึ่งแปลว่าเรามองผิดนะ สำคัญนะจดมันจบ K นะจำไว้ว่ามันจบ K พอมันจบ K เสร็จใช่ไหมครับ มันก็เหมือนจบ อยู่แหละคือต้องหาตัวยืม เราก็ต้องยืม เมื่อกี้ยังไม่มี A ก็ยืม A ก่อน A A ถูกยืม ไอตัว K เนี่ยพอหมุนปุ๊บ K ไอแดงขาวมาอยู่ตรงนี้แทน A แล้วนะ A T A สั้นมาก A T แล้ว A เลยจบเลย พอเรายืม A แล้วจบ A เนี่ยแปลว่าตัว K ก็ยัง พลิกเหมือนเดิมนะตัว U ยังเป็นตัว K เหมือนเดิมนะ ต่อไปดู B ดิเราต้องยืม B B มันถูกแล้วมันต้องไปยืมมัน ก็เลยมายืม C เพราะ C ยังไม่ได้ใช้ มันใช้ไปตัว A ตัว C ตัว A ตัว D ตัว C ยังไม่ได้ใช้ก็ยืม C ยืม C มา S S มา P P มา I อ่ะคราวนี้พอเรายืม C แล้วมาจบ I พอเรายืม C แล้วมาจบ I ไอตัว K เมื่อกี้เนี่ยจะกลายเป็น U แล้วคือขาวจะกลับมาที่เดิมแล้ว นะครับถ้าเรายืม C แล้วจบ I เนี่ย แปลว่า K เนี่ยกลับมาที่เดิมแล้ว โอเคนะครับ ก็แปลว่าเราจำถูกแล้วนะ ทีนี้มาคำนวณครับ คำนวณได้เหมือนเดิมนะ ย้ายขอบไป12ชิ้น เรามานับเลย ต้องจบเป็น12นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ย้าย12ตามจำนวนที่เราย้ายในการหมุนในการบิดนะครับเรามองมา12ชิ้นลบ2คือมีการยืม2ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2 1ก็คือ B B ถูกอยู่แล้วบวก1ชิ้นสุดท้ายคือไอตัว U นี่แหละบวกอีก1อันนี้ เลข4นี่ตัว U นะ ตัวที่เราไม่ได้จำนะแต่มันเป็นตัวตน ในการคำนวณนะต้องบวก12ลบ2บวกบวก2เป็น12แปลว่าเราคำนวณถูกนะเราจำถูกเลขออกมาเองแปลว่าเราจำถูกแล้ว การมองครั้งเนี้ย เราไม่ได้มองอะไรผิดพลาดแล้ว เปอร์เซ็นต์ถูกนี่ 100% โอเคนะครับ ต่อไปขั้นที่5คือการสรุปผลเนาะ ว่าเรามองเป็นไงเรามองถูกแล้วเนี่ยเรามองถูก สมมติเราจำ F กับ H เรารู้สึกว่าเราจำแล้วมันยังสลับอยู่ว่าอันไหน F อันไหน H สมมุตินะก็คือเราเขียนปัญหาเราไว้ว่าเราเป็นคนแบบไหน มีปัญหาแบบนี้เราต้อง มองบ่อยๆงงการใช้ตอนบิดเราบิดเรางงการใช้ A ตาม A ทวนนะ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ควรจะจด คุณก็จะเป็นคนที่มีระเบียบมากขึ้น มาบิดให้ดูนะครับนี้ ท่อนขวา D 1ทวน D 3แยกนะท่อนขวาก็ผมท่อนขวาอันนี้ผมก็จะบิดตามก่อน ก็บิดทวน ท่อนขวาเศษพลิก ก็เป็น1 1ทวน1 1ทวนผมบอกแล้วว่า เริ่มก็เลยเอา1ไป3ก่อนแล้วก็เล่นทวนทวนทวนครับ ครับผมทีนี้1ไป3พอ แก้ผมอะ ไอ้ตัวที่เคยไว้3มันจะหนีมา1มันจบที่1เริ่มที่3จบที่1 1ทวน1ทวนก็ไม่ต้องย้ายไปไหนเพราะ1 1อยู่1อยู่แล้วก็หมุนดีแล้วก็เป็น3แยก3แยกเอาตัวที่เริ่มต้นไว้ที่3ก็คือ3อยู่แล้วก็3แยกก็แก้ ตามก่อน มาแก้ทวน แล้วพอแก้เสร็จไอ้ชิ้นที่เราจบอะไอ้ชิ้น3ที่เราจำอะมันจะมาจบที่1เลขอะไรนะ3แยกกลับคืน3ไป ปุ๊บแล้วก็หมุนกลับมาเป็นเหมือนเดิม ต่อไป ย้ายมุม7 6คู่นี้ ก็เซตก็คือหมุนมาเลย7 6 7 6 ใช้ A ทวน7 6เสร็จปุ๊บเราก็หมุนกลับไปได้เลยเซตง่าย ก็ถูกแล้ว7 6 3 1 3 1ก็เซตอย่างนี้3 1ก็ใช้สูตร A ตาม เซตคืน3 1ที่1ไม่ถูกเพราะว่า1อ่ะเป็นตัว ที่ถูกยืมจะโดนเอา4มาไว้ที่1ใช่ไหมครับแล้วก็จะมาแก้ที่นี่ก็เป็น2 1เนี่ย2 1 2 1นะครับ2 1ก็อย่างนี้2 1 2 1ตอนมองอ่ะเป็นอย่างนี้ แต่ตอนแก้นะให้คิดแบบนี้2 1ไม่เหมือนกันครับตอนมอง2 1คือมองเห็น2อยู่กับ4แล้ว1กับ2เราอย่าไปจำตอนมองเราจำตอนจบว่าจบแล้ว2กับ1อยู่ตรงนี้2 1 2ก็คือตำแหน่ง ตอนมองมองเม็ดตอนหมุนบิดบิดตำแหน่ง2 1 2 1ใช้สูตร A ตาม ทีนี้เราก็ เสร็จกลับมาแล้วก็ถูกแล้วมุมถูกหมดเขียวแดงน้ำเงิน ขาว โอเคนะครับ ต่อไปก็มา V D V อยู่นี่ D อยู่นี่ ครับตอนมอง V V มันจะอยู่ U หรือ D เห็นไหม V D แต่ตอนเราทำเราต้องทำ V D นะ ผม เซตเอาอย่างไรดีอะ ก็ แต่ใจไม่ถูกผมตัดสินใจว่าผมเซตแบบผมเล่นแล้วกันเนอะ อันนี้ V นี้ D ใช่ไหมผมหมุน V โอเคแต่จะเล่าผมเล่นปกติดีกว่า โอเค ผมขึ้นไปก่อนนะ V ก็คือเซตก็คือจะเอา V มาไว้ที่ A ก็ตามที่สอนคือเอา A ไว้นี่ก่อนเอา A มาไว้ B แล้วก็เอา V มาไว้ B แล้วก็หมุนคืน ก็เซต V ไว้ละ ก็หมุน ก็เซตคืนไป D ก็หลบหน่อย แล้วก็ได้ V แล้วก็ได้ D แล้ว ต่อไปก็ F H F อยู่นี่ H อยู่นี่ก็เริ่มจาก F ก่อนเซตมา A หมุนเซตคืน H อยู่นี่ต้องหลบ H ก็ได้สองตัวเลยมา F H ต่อไป X A X อยู่นี่ A อยู่นี่ เด็ด นี่เซต X นะคืน X X มันต้องเซตหมุนได้เลย ครับ A จะโดน K มาแทนเนาะอย่างที่เห็นใน K มาแทน แล้วก็ T A มันสั้นก็คือ T อยู่นี่ ก็ไปรับ ก็ A T A ก็จะถูกแล้ว ไอตัว K ก็จะมาอยู่ที่ตัว U เห็นไหมพลิก U ต่อไปเราจะยืม C C S โหอันนี้ยาก อันนี้ยากผมเซต เซตอย่าง ยากให้ดูแล้วกันเนาะเซตแบบไม่ เซตตำแหน่งให้สวยๆอ่ะ C เนี่ย C นะ C ไปอยู่ D นะดูดิ C จะไปอยู่ D จบนะครับ จบแล้วนะ C จบละ S S อยู่นี่นะ S จะมาอยู่ B S จะหมุนมันนี่ปุ๊บขึ้นมานี่ S เขียวๆเนี่ย หมุนปุ๊บ เห็นไหมครับ C S นะนี่ C อยู่นี่ S อยู่นี่หมุนอีกทีนึงให้กลายเป็น A C นะก็จะเป็นสูตรนี้เลยปุ๊บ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 จบแล้วนะ A C นะหมุนขึ้นไปเป็น C S S หมุนกลับคืนไป พอ S มาเมื่อกี้เราเซต C ก่อน S ที่หลังคืน S ก่อนแล้วคืน C ใช่ไหมครับ S ถูกแล้ว C เป็นตัว K ว่า เรายืม K ตัวเนี้ยมันมาอยู่ที่ C นะต่อไปก็เป็น P I P อยู่นี่ I อยู่นี่ U จะกลับมาที่เดิม P I P I เป็นแถวกลางแถวกลางเล่นยาก ผมก็จะเซต I มาไว้ที่ E แทน I หนีมา E แล้วนะ ปุ๊บก็กลายเป็น P I แหละแต่อยู่ตำแหน่ง E ก็เซตทำ P ก่อน คืน P ปุ๊บแล้วก็ I แล้วเมื่อกี้ ก็คืนมาปุ๊บก็จบรูปนะครับ ก็นี่ครับทั้งหมดก็คือ ถ้าคุณ อยาก เป็นไวๆครับก็คือให้จด แล้วทำไปเรื่อยๆผิดก็เล่น scramble เดิมครับเปลี่ยนหน้าแล้วก็ ดูใหม่แล้วมาดูว่าเรา สรุปผลว่าเนี่ยสำคัญมากว่าเรามองจำบิดเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ